Hmm, do you have a moment? And this very second, I know you feel the beat. Mm, do you feel the rhythm all the way? Mm, can you see the vision? Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I
พอแล้วน้องไม่เล่นน้ำแล้ว
ปลาคุณพ่อตายแน่ๆค่ะวันนี้
ฮะ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะทุกคน เรา เราเราค่ะค่ะ เราก็ชมชีกันเลยค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ทำอะไรคะเนี่ยทำอะไร
วันนี้น้องทำอะไรคะ
น้องทำอาหารอร่อยเด็ดหนึ่ง
ให้อาหารปลาใช่ไหมคะ
โอ๊ยแล้วค่ะทุกคนมันปิดไม่ได้แล้วค่ะทุกคน
ลงไปไหนแล้ว ให้ปลาไปแล้ว
อืม
มาแล้วปลามาแล้วเดี๋ยวปลาเดี๋ยวปลามากินละ ปลาจ้องละปลาจ้องละ มันจะขึ้นมากินกับน้องข้าวหอมละ เดี๋ยวนะ ปลามันจ้องอยู่ปลามันจ้องอยู่เดี๋ยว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 มันขึ้นมา
ตอนนี้เพิ่งล้างกลองไปนะคะ น้ำก็จะยังไม่ค่อยใสเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ เรามาทายปัญหากันดีกว่า ปลาอะไรพูดเพราะคะ
บอกค่ะ
<laughs> ถูกต้องแล้วครับ <laughs> น้องทำอะไรคะ
มายังมายังขึ้นมายัง
ไหนดูสิ น้องให้ อย่าเพิ่งเยอะนะ ให้เยอะมาก เดี๋ยวมัน
เอาเอา ทุกคนค่ะ
ไหนโชว์ โชว์ให้ดู
เอาเอาเอาแม่พาหนึ่งค่ะ
เม็ดหนึ่งพอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่สาม ไม่พอ
อ่ะสามเม็ด อ่ะไหนดูสิ อาหารปลาหน้าตาเป็นไง เอาให้ปลาอย่างเดียวเลย ไหนดูสิหน้าตาเม็ดเม็ดมันเป็นยังไงคะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันขึ้นมา
ไหนโชว์ให้ดูหน่อย
เม็ด
เม็ดอาหารปลาเป็น
จะเป็นกลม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 เหมือนเหมือนปลากี เราเราลองลงได้ไหมคะ
โอ้ย
โอ้ยโยนไปไกลเกินไปนะคะ
พี่โยนไกลจังมันไม่ลงบ่อแล้วเนี่ย
มันไม่ลงบ่อเลยนะคะข้าวหอม
รอสิรอรอรอเดี๋ยวให้ปลามันขึ้นมา
รอก่อนรอมันมากินก่อน น้องต้องนั่งรอดูมันก่อนนะ
พอแล้วค่ะพอก่อนค่ะ
มันเยอะเกินไปนะคะ มันเยอะเกินไปค่ะ พอก่อนนะ
พักก่อนพักก่อนเดี๋ยวก่อนนะ
อ่าพักก่อน เดี๋ยวเราดูซิว่าปลาจะขึ้นมากินไหม
ขึ้นมาแล้ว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 นี่นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
อยู่เฉยๆนะอยู่เฉยๆนะ
อยู่เฉยอยู่เฉยเนี่ยมัน
ขึ้นมาแล้ว
มา
ขึ้นมาแล้ว
มันกลัวข้าวหอมมันกลัวข้าวหอม
เอาหลบมันก่อนลูก หลบมันก่อน
เอาหลบปลาก่อนเร็วๆมันกำลังขึ้นมาแล้ว
หลบเร็วหลบเร็ว หลบเร็ว
เอาหลบปลาก่อนเร็ว ขึ้นมาแล้วเห็นไหมนะ นั่งอยู่ตรงนั้นนะคะเดี๋ยวมันขึ้นมาเอง จ้องกำลังจะขึ้นมาแล้วค่ะ
ตื่นเต้นไหมคะ น้องข้าวหอม
มาแล้วมาแล้วข้าวหอมว่าตัวไหนมันจะขึ้นมาก่อนนะ
อย่าไปให้มันเห็นนะ ซ่อนไว้ก่อนนะน้องข้าวหอมซ่อนมันก่อน
หลบหลบก่อนข้าวหอมหลบก่อนมันกำลังขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
หลบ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 
ตัวตัวตัวนี้จะแม่
ตัวนี้ขึ้นมาก่อนนี่มาแล้ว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 
ไหนไหนตัวไหนคะ มาแล้ว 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 ปุ๊บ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  โอ้ ไม่กินดีกว่า มีคนแอบดู เฮ้
มันกลัวข้าวหอมแน่ๆเลย
ย
อืมอย่าหยุดเลย
อย่า อย่า อย่าเข้าไปใกล้มันสิ
อันนี้ของเรา
เดี๋ยวเท้าตกลงไปลูก ขยับมาหน่อยแล้ว
รอรอรอให้
วันนี้ก็มานั่งดูปลาเล่นกันใช่ไหมคะ
เราขยับให้ปรากฏนะปลาจะขึ้นมาแล้วอ่ะ
อืม ใช่ค่ะ
เออเออเอออย่างนี้
โอ้ย โอ้ยโอ้ย ทำไมคะ พอก่อนกันนะคะ มันเต็มบ่อแล้วนะคะลูก นั่นไงขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ถอยเร็ว ถอยเร็ว ถอยเร็ว
ขึ้นมาแล้วข้าวหอมเห็นยัง
บุ๊บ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 
มันมากินแล้วนะ
นั่น เห็นไหม เห็นไหม
เดี๋ยวตัวอื่นขึ้นมาอีก
โอ้ มันมีจ่าฝูงนี่เองนะ
ตัวไหนอีกตัวไหนอีกข้าวหอมมาดูสิ
น้องข้าวหอมต้องหลบมันก่อนนะคะ ถ้าไม่หลบมันก็จะไม่ขึ้นมากินนะคะ ปลาที่บ้านข้าวหอมเป็นไง ขี้อายใช่ไหม ใช่ไหมคะ น้องข้าวหอมคะ ปลาขี้อายเหมือนน้องข้าวหอมไหม ฮะ
พ่อกับครับ
อ่าขึ้นมาอีกแล้วมันกำลังขึ้นมากินอีกแล้ว
มาแล้วบุ้ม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  อ่ะ บุ้ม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 เลยเนาะ ใช่ไหมคะ
อันอันอันนี้แม่อันนี้พ่อกับลูก อันนี้ลูก
ตัวใหญ่เนาะใหญ่ไหม
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ข้าวหอม งับ งับ งับโอ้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 
โอ้
มันไม่กลัวข้าวหอมเลยนะใช่ไหม มันไม่กลัวข้าวหอมเลยนะ
เอาตัวตัวนี้เห็นมาแล้ว
พอแล้วมันยังกินไม่หมดเลยลูกเดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอมันกินหมดก่อนนะค่อยให้นะ
โอเค น้องข้าวหอมขา
ฮะ
บ๊ายบาย อย่าลืม
กดแชร์กด subscribe ให้น้องข้าวหอมกับพ่อด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บาย จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ